สวัสดีครับ วันนี้ร้าน บี บี and Camping ก็มีปืนสั้น blank gun มาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นงานของ KUZEY KUZEY Arms นะฮะรหัสรุ่น เก้าหนึ่งหนึ่ง เอส เอ็กซ์ อันนี้ก็คือสีสี smoke นะฮะ ตัวกล่อง KUZEY ก็มีโลโก้ด้วยนะครับ นี่ เปิดกล่องออกมา ก็จะเจอกับคู่มือ คู่มือตรงรุ่นนะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง คู่มือก็มีการใช้งานต่างๆบอกคร่าวๆนะครับ แล้วก็ตัวปืน นี่มีแมกกาซีนมา ให้ <coughs> อันเดียวนะครับ ของ KUZEY ขออนุญาตเก็บกล่องนะครับ กระบอกนี้ทำแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ คิมเบอร์ นะฮะ คิมเบอร์ก็มีชื่อเสียงด้านความแม่นยำมานานนะครับ เป็นที่รู้จักกันทั่วไปนะครับ ตัวคิมเบอร์ก็จะไม่ขอพูดอธิบายมากนะครับ ยี่ห้อนี้ รู้กันอยู่แล้วนะครับ เป็นปืน custom ที่มีความแม่นแม่นยำมากๆนะครับ พักหลังก็ทำแบบทั้งปืนใช้งานและปืนแข่งขัน ควบคู่กันไปด้วยนะครับ <coughs> ฝั่งซ้ายก็สกรีนโลโก้คิมเบอร์นะฮะ ไกเจาะโปร่งนกสับเจาะโปร่งแบบปืนแข่งขันนะครับ ประกับด้าม จี สิบ วัสดุ จี สิบ นี่เวลาโดนน้ำจะไม่ลื่นนะครับ ตรงนี้เป็นคัน safe ต้องง้างนกก่อนเท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้า safe ได้แบบปืนจริงเลยนะครับ นี่ หลังอ่อนก็ใช้งานได้จริงนะครับ <coughs> ถ้าไม่ตั้งใจกำกำด้ามให้หลังอ่อนยุบ <coughs> ขออภัยครับ ก็เหนี่ยวไกไม่ได้ ต้องให้หลังอ่อนยุบเท่านั้นนะครับ ถึงจะเหนี่ยวไกได้ <coughs> ตัวศูนย์ก็เป็นแบบนี้เลย นี่ ฝั่งขวาก็มีโลโก้ คิมเบอร์ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ มีคำว่า Tactical Pro ทู นะครับ นี่ safe มีสองฝั่งนะครับ นี่ สีนี้สวยมากนะครับ ด้านหน้าลำกล้องจะเป็นแบบนี้ ข้างในเป็นจุกปรับแรงดันนะครับ อย่าไปขันออกโดยเด็ดขาดนะครับ อย่าไขออกนะครับ เพราะว่าตัวนี้ลูกค้าบางคนที่ซื้อไปแล้วว่า ปืนไม่สวยสมจริง ไปเอาออกนะครับ เอาออกแล้วปืน เวลายิงปืนไม่สลัดปลอกนะครับ ปืนทำงานไม่เต็มรอบนะครับ ก็เพราะฉะนั้นอย่าขันออกเด็ดขาดนะครับ KUZEY ก็ทำ ออกมาหลายลายนะครับ ทั้งลายโค้ลายคิมเบอร์ ทั้งลำกล้องสี่นิ้วอย่างเช่นตัวนี้ compact นะครับแล้วก็ห้านิ้วนะ การถอดประกอบการใช้งานก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เวลา ใช้งานก็ต้องบรรจุกระสุนในแมกกาซีนก่อนนะครับแมกกาซีนบรรจุกระสุนได้เก้านัด เก้าบวกหนึ่ง สอง สี่ หก แปด เก้าบวกหนึ่งในรังเพลิงนะครับเดี๋ยวผมจะลองบรรจุให้ดู สอง สี่ เจ็ด แปด นี่เก้าเต็มแม็กแล้วครับด้านข้างก็จะมี บอกจำนวนพอดีบวกหนึ่งก็ให้เราขึ้นลำก่อนนะครับ ค่อยมาบรรจุอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเก้าบวกหนึ่ง จะบรรจุเต็มเลยก็ได้นะครับแล้วแต่เราบรรจุกระสุนเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปในปืนนะครับเอาแมกกาซีนนะครับใส่เข้าไป ดึงสไลด์ถอยหลัง ปล่อยสไลด์ป้อนกระสุนเข้ารังเพลิงเช็ค มีกระสุนนะครับถ้าจะยิงก็ยิงได้นะครับถ้าไม่ยิงก็เข้า safe ก่อน นี่นะครับ เวลายิง อขอล้างปลอกตัวนี้นะครับจะเกี่ยวกระสุนออกมาด้วยป้อนกระสุนนัดใหม่เข้ารังเพลิงด้วย ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ จนนัดสุดท้าย สไลด์ก็จะค้างแบบนี้นะฮะ โอเคปืนออโต้เวลายิงเสร็จแล้วทุกกระบอกนะครับ ก็ต้องถอดล้างทำความสะอาดเหมือนปืนจริงเลยนะครับทั้ง blank gun ปืนจริงก็ทำแบบเดียวกันนะครับเพราะว่าเวลายิงมันจะมีคราบเขม่า ติดตรงพวกตรงนี้นะครับ ถ้าในลำกล้องเหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่ ล้าง มันก็จะเกิดสนิมได้นะครับปืนกระบอกนี้วิธีถอดทำความสะอาดอันดับแรกเคลียร์ปืนนะครับปลดแมกกาซีนเช็ค ไม่มีกระสุนแน่นะครับ แล้วก็หัน ด้านหน้ามาอย่างนี้นะครับใช้นิ้วกด บูทตัวนี้ลงบิด บิดบูทตัวนี้ ไปทางฝั่งซ้ายนะครับค่อยๆผ่อนแรง ถึงตัวนี้ออกมาระวังตัวนี้กระเด็นหายนะครับ เสร็จแล้วก็บิดบูทมาทางนี้ต่ออีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งตรงข้ามแล้วก็ยกขึ้น ดึงสไลด์ถอยหลังมาให้ตรงกับร่องนี้นะครับ นี่ร่องเล็กๆฝั่งขวาสลักมันจะนูนอยู่ให้กดลงไปเลย แล้วก็ดึงออกนะครับ ดึงสไลด์ถอยหลังยกสไลด์ขึ้นผ่อนแรงไปด้านหน้า วิธีถอดทำความสะอาดก็ มีแค่นี้ ชิ้นส่วนก็มีไม่มากนะครับ มี สามสี่ ชิ้นแค่นั้นเอง แต่เวลาถอดระวังมันหาย <laughs> ถอดมาแล้วเราก็ฉีดสเปรย์ล้างเลยครับตัวนี้ที่ร้านก็มีจำหน่ายฉีดล้างฉีดให้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็ใช้แปรงปัด เศษเขม่าปัดคราบต่างๆออก แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดนะครับสไลด์ก็เหมือนกัน ฉีดให้ทั่วส่วนมากจะติดตรงนี้ครับพวกเขม่าดินปืนนะครับฉีดสเปรย์ล้างให้ทั่วแล้วก็ใช้แปรงปัด ปัดประมาณนี้นะครับ แค่นี้เอง วิธีประกอบกับอันดับแรกนะครับ ให้หยิบบูทตัวนี้มา สปริง guide rod สปริงนี่จะมีอยู่สองฝั่งนะครับตัวนี้จะใหญ่ตัวนี้จะเล็ก เวลาใส่ถ้าใส่ไม่ได้อย่าไปฝืนนะครับ <coughs> เอาสปริงใส่เข้าไปอย่างนี้อันนี้ฝั่งใหญ่นี่ผมจะใส่ดูมันจะติด ไม่ได้นะครับต้องกลับทาง ให้สปริงใส่เข้าไปข้างในได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใน ตัวปืนอย่างนี้ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่สไลด์นะครับ ทีนี้ก็ใส่สลัก ล็อกตรงนี้นะครับ ต้องดูด้วยนะครับดู เอียงปืนลงมาให้ให้มันมีช่อง พอที่จะเสียบสลักเข้าไปได้นะครับ นี่ กดลงไปเลย นะครับ ทีนี้เราก็ มาใส่บูทตัวนี้ ทวนวิธีเดิมนั่นเองนะครับ บิดมาสักหน่อย ก็ ใส่ตัวนี้เข้าไป บิดบูท ระวังมันกระเด็นด้วยนะครับ นี่แค่นี้เองนะครับเรียบร้อย อ่า วิธีการถอดทำความสะอาดก็ไม่ยุ่งยากนะครับถ้าทำบ่อยๆก็จะคล่องไปเองนะครับ ตรงนี้ก็จุกตัวนี้ก็ขันเข้าไปแน่นๆเลยนะครับ ระวังมันกระเด็นหายด้วยนะครับเวลายิงมากๆเข้านะครับต้องเช็คดูด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักข้อความเข้ามา สอบถามที่ร้านได้นะครับร้าน บี บี แอนด์ Camping อุบลราชธานีนะครับเพจ Facebook หรือจะแอดไลน์ เบอร์นี้ก็ได้ครับ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า แอดไลน์ที่เบอร์นี้เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับเพจ Facebook ก็ บี บี แอนด์ Camping พิมพ์คำว่าอุบลราชธานีต่อท้ายด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป test กันตามธรรมเนียมครับผม ครับผมยิงทดสอบ blank gun คิมเบอร์นะครับ เป็นงานของ KUZEY นะฮะ